ดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตามMy Chuang D.Dทุเรียนบ้านเนินครับ นั่งชมสวนครับ รดน้ำทุเรียนเล็กครับ ให้น้ำทุเรียนเล็ก แล้วก็นั่งรอการปิดน้ำนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ลืมนะครับ ชอบลืมปิดน้ำนะครับ ข้ามวันข้ามคืน เมื่อคลิปก่อน ได้เล่าเรื่องขนหัวลุกที่ไป อุตรดิตถ์นะครับ เจอหมู่บ้านที่ งุนงงครับ ไม่เจอผู้คนนะครับ ก็จะมาเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่ประสบด้วยตนเองสมัยตอนยังเด็กอยู่นะครับ บ้านผมอยู่ในตัวเมืองนะครับ ช่วงเลิก ปิดเทอมนี่ก็มาอยู่กับ ที่สวนคือตรงนี้แหละครับ แต่เป็นบ้านยายนะครับ ก็จะมา เที่ยวสวนทำสวนนะครับ แล้วก็ จะมี การไปช่วยเขา ขุดมันปลูกมันตามภาษาครับ แล้วก็ช่วงเป็น วัยรุ่น นะครับ ช่วง มัธยมหนึ่ง หรือก่อนหน้านั้นครับก่อนหน้านั้นสักปีสองปี นะครับ เป็นนักล่า หนังกลางแปลงครับ นักล่าหนังกลางแปลง ก็มีเสียงดังตึงตั้งตึงตั้งที่ไหนก็ ต้องไปสืบให้รู้ว่ามีหนังกลางแปลงหรือเปล่านะครับ สมัยก่อนหนังกลางแปลงก็คือสุดยอดแล้วครับสมัยรุ่นเด็กๆนะครับ ก็ไม่มีมหรสพอะไร หนังกลางแปลงก็ยอดฮิตแล้วนะครับ ก็ ขี่จักรยานครับจักรยานเก่าๆไปนะครับ ห่างจากบ้านประมาณ 4-5 กิโลครับ ก็เขามีหนังกลางแปลงที่วัดนะครับ งานศพปกติส่วนใหญ่แล้วสมัยก่อนก็จะมีหนังกลางแปลงงานศพนะครับ ก็ หลังจาก ช่วงประมาณตีสองตีสามนะครับ หนังกลางแปลงจบนะครับ ก็ขี่จักรยานต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กมาเรื่อยๆนะครับจักรยานก็เก่าๆนะครับ ก่อนจะถึงบ้านนะครับ อีกประมาณสัก500-600 เมตรนะครับก่อนจะถึงบ้าน ด้านขวามือนะครับ จะมีกอไผ่ อยู่แถวหนึ่งครับมีกอไผ่ไม้ลวก แล้วก็ ไม้ไล่อะไรเนี่ยกอไผ่ขนาดใหญ่ อยู่ทางด้านซ้ายมือติดริมถนนเลย ด้านขวามือขากลับนะครับ ขากลับอยู่ด้านขวามือ ช่วงนี้ปกติแล้วกลางวันกับกลางคืน มันก็วังเวงอยู่แล้วครับ นะวังเวงอยู่แล้ว มันเหมือนมีอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรที่มองไม่เห็นอยู่บริเวณช่วงกอไผ่นะครับ มันนึกอย่างนั้นมาตลอดนะครับ ช่วงขับรถขี่จักรยานผ่านมานะครับ ช่วงนั้น ลมก็ไม่มีนะครับ ลมก็ไม่มี เป็นช่วงเดือนหงายครับ นะครับ ช่วงเดือนหงายก็ขี่จักรยานไม่มีไฟฉายอะไรครับจักรยานก็ไม่มีไฟหน้า ลมก็ไม่มี อยู่ดีๆฮะ กอไผ่ นะครับ ล้ม นะครับล้มขวางทางนะครับ ไม่ใช่ล้มทั้งกอครับคือ เขาเรียกอะไรนะ ต้นหนึ่งครับ ไม่ใช่ล้มทั้งกอคือต้นหนึ่งล้มขวางทาง จักรยานนะครับ ลมไม่มี เราเป็นกอไผ่สดเป็นไผ่สดนะครับ ไม้ไผ่นี่ลมแรงขนาดไหนนะครับ ลมแรงขนาดไหน ล้มยากครับเพราะเรียกว่าไผ่ลู่ลมครับ เรามาล้มอยู่ต้นเดียวครับ ล้มอยู่ต้นเดียว อย่างหนาวเลยครับ ช่วงนั้น รีบ ยกจักรยานข้ามกอไผ่นะครับ ปั่นสุดเหวี่ยง นะครับ ไม่มองหลังเลยครับขึ้นเนินด้วยนะครับปั่น จักรยานขึ้นเนิน จักรยานก็เก่าๆเสียวสันหลังเลยครับ ทุกวันนี้ก็ยังสงสัยอยู่นะครับตื่นเช้ามาฮะมาดู ยังสงสัยตื่นเช้ามาดู กอไผ่ล้มจริงครับแต่มีคน ยก ออกจากไม่ให้เกิดการกีดขวางนะครับ ไปดูที่โคนนะครับมันเป็นไม้เป็นไผ่สดนะครับ โคนก็ไม่มีร่องรอยการแทะอะไร นะครับไม่มีร่องรอยหนูแทะไม่มีปลวกกินอะไรทั้งสิ้นนะครับ ช่วงเกิดเหตุก็ลมไม่มี ลมไม่มี ล้มได้ไงครับไผ่ลู่ลม ก็งงฮะงงอย่างทุกวันนี้ ยิ่งบริเวณนั้นยิ่ง ช่วงเด็กๆเขาก็เล่าลือกันว่า มีคนเจอหมาดำมั่งอะไรมั่งนะครับเจอเด็กมั่ง บริเวณนั้นนะครับ ก็ประสบการณ์ สมัยยังเป็นวัยรุ่นนักล่าหนังกลางแปลงครับที่ เจอมาก็มาเล่าสู่กันฟังสนุกๆช่วง รอปิดน้ำทุเรียนนะครับ เพลินไปครับนั่งลุ้น ทุเรียนไปด้วยนะครับ ต้นพระเอกนะครับ15 ปี ต้นนี้ ต้นใหญ่ครับ ควรน่าจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง2 ฟุตแล้ว นะครับ รอลุ้นอยู่ครับลมหนาวมาชิวๆนะฮะ ลมเย็นมาทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือชิวๆนะ ตอนเช้าก็25 องศา นะครับ มีหมอกบางๆครับไม่หนา ตอนเช้านะครับ ฝน ไม่ตกมา4 วันนะครับตั้งแต่วันที่17ครับ ตกแรงมาวันที่17นะครับแล้วก็หยุดมาตลอด ไม่ได้ตกนะครับแล้วก็แดดแรงดินแห้ง ก็ให้น้ำต้นทุเรียนเล็ก ส่วนต้นทุเรียนสาวต้นนี้ก็ กักโศกก็อยู่นะครับไม่ให้น้ำ พร้อมทั้งต้นใหญ่นี้ด้วยครับ ไม่ให้น้ำครับ รับลมหนาวนะครับเผื่อที่จะเห็นตาดอกออกมานะครับ โอเคครับ ชมบรรยากาศในสวน เล่าประสบการณ์ที่ขนลุกยามเด็กให้ฟัง แก้เหงาครับ หนุกๆไปอย่าไปซีเรียสกับชีวิต คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ